สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนในระดับภาคในการ ประกวดนะครับผลงานโครงการ To be number one นะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสที่เข้าพบท่านอธิการบดีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชานะครับเพื่อที่จะ ขอกำลังใจนะครับแล้วก็นำความภาคภูมิใจมาให้ท่านได้ชื่นชมด้วยในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับน้องนักศึกษาตัวแทนชมรม To be number one นะครับทั้ง3ท่านอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ในเบื้
ะ
ับ
องต้นคงให้แนะนำตัวกันหน่อยชื่ออะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ
ผมเพชรครับนายพงศกรคำมงคุณนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับสาขาวิทยาการข้อมูลและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ครับ
ครับก็คือน้องเพชรนั่นเอง
ครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ นางสาวพรทิพย์เลิศเดชะ ชั้นปีที่ 3 คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ นางสาวระพีพรสิงห์กล้า คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนและการสื่อสารค่ะ
ตำแหน่งอะไรบ้างในชมรม
หนูเป็นประธานชมรมค่ะ
อ๋อประธานชมรมเพชรล่ะครับ
ส่วนผมเป็นรองประธานชมรมนะครับ
ครับแล้วในส่วนของ ออยล่ะ
เป็นเหรัญญิกค่ะ
เฮรัญยิกนะครับ ซึ่งเป็นยังไงในส่วนของวันนี้มาเข้าพบท่านอธิการบดีนะครับ กับความภาคภูมิใจนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยวันนี้มานำอะไรมาให้ท่านได้ชื่นชมครับ
ก็เป็นผลงานนะคะที่พวกเราได้รับใบประกาศเกียรติคุณค่ะจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อันนี้เป็นการเป็นใบประกาศเกียรติคุณที่ประกวดผลงานของปีที่แล้วนะคะ ได้ระดับดีเด่นค่ะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นใบประกาศเหมือนกันค่ะ ที่เราได้ไปต่อระดับประเทศ ปีนี้เราก็ไปแข่งเข้าร่วมประกวดเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการไปแข่งต่อระดับประเทศที่ Impact Arena นะคะ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดการค่ะ
เขาเป็นประกวดอะไรครับน้องหมวย
เป็นประกวดผลงานของชมรม To be number one ค่ะ ไปประกวด รวมกันกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกภาคมาแข่งกันนะคะ
ถ้าให้พี่มองถึงชมรม To be number one นะครับถ้ามองภาพนี้จะเป็นลักษณะของ กลุ่มที่ออกมาในส่วนของการรักสุขภาพมาเต้นมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆมีนอกเหนือจากนั้นใช่ไหมคือทำอะไรบ้างครับ
ก็มี กิจกรรมค่ะในการแบบว่ารณรงค์ต้านยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีโครงการให้น้องๆในชมรมได้ทำกัน แล้วก็มีประกวด To be Idol ด้วยค่ะ ก็คือนอกจากเราจะแบบว่าเก่งและดีแล้วเราก็ต้องแบบว่าไปประกวด Idol แบบเป็นต้นแบบอะค่ะ ให้กับน้องๆได้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับผลงานที่เด่นๆเล่าให้ฟังหน่อย ทำอะไรบ้าง
ผลงานที่เด่นๆเหรอคะก็จะมี การแข่งเต้น To be number one Dance Society ค่ะ อันนี้เราจะจัดส่งทุกปีเข้าร่วมการประกวดทุกปีค่ะ แล้วก็ To be number one Idol ค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยได้แสดงความสามารถเต้นร้อง
อืม
แล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการประกวด ผลงานชมรมนี่แหละค่ะ
ครับ
ที่เด่นๆ
เป็นยังไงพบท่านอธิการบดีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> รู้สึกดีใจเพราะว่าเป็นปีแรกที่ม.อุบลได้ไปต่อในระดับประเทศอะค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ เพราะว่าทุกปีก็จะได้แค่แบบระดับดีเด่นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอปีนี้เราได้ไปเราก็รู้สึกภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับมหาวิทยาลัยอื่นค่ะ ได้ไปเข้าร่วมแข่งต่อ
ได้เล่า ความภาคภูมิใจนี้ให้ท่านได้ฟังแล้วท่านบอกว่ายังไงบ้าง
ท่านก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ บอกให้เราสู้ๆอย่างเงี้ยค่ะ เอารางวัลกลับมาให้ได้ ท่านก็จะมีรางวัลให้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม ซึ่งวันนี้ก็มีท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดร.จรวยพรแสนทวีสุข
ใช่ค่ะ
มานำพวกเราเข้าพบท่านอธิการนะครับในส่วนของพวกเราแต่ละคนนี้ได้ทำหน้าที่ อะไรยังไงบ้างครับเพชรทำหน้าที่อะไรในส่วนของ ชมรม
ก็จะแบบว่า เก็บข้อมูลช่วยประธานชมรมอะค่ะ แบบว่ามีน้องเข้ามาใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะรวบรวมรายชื่อแล้วก็แบบประสานงานช่วยกับประธานชมรมค่ะ
ครับ อ๋อน้องหมวยนี่ตอบแทนเลยใช่ไหม
ก็ค่ะ พอดีน้องเพิ่งเข้ามาน้อง
ใช่
เพิ่งเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลย
สมาชิกชมรมเยอะไหมตอนนี้
เป็น
เยอะเยอะค่ะ มีน้องปีหนึ่งเยอะมาก ให้ความสนใจเยอะมากค่ะ
อืม ครับแล้วในส่วนของออยล่ะทำอะไรบ้าง
อ๋อหนูก็จะมีหน้าที่รวบรวมเอกสารเกี่ยวกับการเงินต่างๆค่ะว่าใช้ทำอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะเป็นรายรับรายจ่ายแล้วก็เอามาคอยแจ้งทุกคนให้รับทราบค่ะว่าเงินส่วนนี้ ได้ใช้ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอะไรที่จะทำให้น้องนักศึกษานะครับหลายๆคนต้องตัดสินใจเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมเราครับ น้องหมวย
อ๋อ
มีอะไรพิเศษที่อยากจะเชิญชวนน้องครับ
อะไรเหรอ ก็ สำคัญเลยนะคะ ก็คือแบบว่ามีใจรักในเรื่องการแสดงออกอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าทั้งการเต้นการร้องอะไรเงี้ยถ้าน้องๆชอบนะคะ มาที่ชมรม To be number one ได้เลยค่ะ พวกเราก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอะนะคะ ก็จะพาน้องๆแบบไปแข่ง ในกิจกรรมต่างๆที่มีมาค่ะ แล้วก็ รวมถึงถ้าน้องๆแบบว่า อยากจะทำกิจกรรมกับพวกพี่แบบอย่างอื่น แบบอย่างเช่นรณรงค์หรืออะไรเงี้ยพวกเราก็มีเหมือนกัน ก็อยากให้น้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยใช่ไหมเป็นตัวแทนไปแข่งในระดับประเทศต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต่อจากนี้ไปต้องเตรียมตัวยังไงครับจะเข้าสู่เวทีระดับประเทศมีการเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าเริ่มเขียนบทกันอยู่ค่ะ เขียนสคริปต์เพราะว่าเราจะต้องมีการทำกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะไปโชว์ระดับประเทศนะคะ
ภาคอีสานมีตัวแทนไปแข่งระดับประเทศกี่ทีมครับ
ตอนนี้มี3ทีมค่ะก็คือโมบนโรงเรียนปทุมพิษแล้วก็
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ราชภัฏค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะมี3ทีมค่ะ
อุบลราชธานี
แบบนี้ต้องขอกำลังใจหน่อย
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับชมรม To be number one มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยนะคะ พวกเราก็ได้เป็นตัวแทนไประดับประเทศในปีนี้ พวกเราก็อยากจะเอารางวัลกลับมาให้ทุกๆคนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราเรื่อยๆด้วยนะคะ ฝากเพจชมรมด้วยนะคะ
อืม
แฟนเพจ Facebook ชมรม To be number one มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ครับซึ่งส่วนช่วงของแข่งในระดับประเทศนั้นยังรอกำหนดการอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ติดโควิดค่ะ
อ่า ครับเดี๋ยวก็คงติดตามได้ทางเพจก็แล้วกันนะครับในเรื่องของกิจกรรมและเรื่องของการเรียนพวกเราเป็นไงกิจกรรมเด่นแล้วก็เรื่องของการเรียนนี้เป็นไงเป็นที่พอใจไหมปัจจุบันนี้
ก็พอใจค่ะ ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็จะแบบสามารถจัดการได้ค่ะ
อืม น้องหมวยนี่เรียนสาขา
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ เป็นไงเรียนหลักสูตรนี้สนุกไหม
ก็สนุกค่ะแต่ก็ยากเพราะว่าแบบเราเหมือนมันจะมีทบทวนเนื้อหาเก่าแล้วก็มีเนื้อหาใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยต้องแบบ
อืม ครับ
ตั้งใจเรียนให้มากขึ้นแล้วก็แบบมีสอบบ่อยมากค่ะ
อืม น้องเพชรเราเป็นไงบ้างหลักสูตรของเราอะไรนะ
หลักสูตรวิทยาการข้อมูลและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ครับซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่ปีนี้ครับ
เป็น เน้นพิเศษคือหลักสูตรนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมครับซึ่งแต่ว่าหลักสูตรปีนี้มันแบ่งออกเป็น2สายครับสายData Science ครับกับสาย Innovation Software ครับ
อืม ครับก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจนะครับในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของ IT ก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับเป็นสาขาที่น่าสนใจมากๆในปีนี้นะครับ
ครับของเราล่ะภาษาจีน
ค่ะ
เป็นยังไงสนุกไหม
สำหรับของออยนะคะก็ภาษาจีนก็สนุกค่ะส่วนการเรียนก็จะคล้ายๆของภาษาอังกฤษค่ะคือต้องจำศัพท์ค่ะแล้วก็ต้องจำเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าภาษาจีนก็เราก็ต้องแบบทั้งจำเวลาที่เรื่องของการเขียนเพราะว่า
อืม
มันก็ซับซ้อนแล้วก็น่าจะยากสำหรับคนที่แบบเริ่มเรียนใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องถ้าจะเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนมากขึ้นนิดนึงค่ะเพราะว่ากิจกรรมเราก็เยอะ
ในช่วงท้ายต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับทั้ง3คนเลยนะครับวันนี้ ที่นำความภาคภูมิใจมาให้กับเราชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะเป็นกำลังใจให้ก้าวสู่ ความสำเร็จในอนาคตนะครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เชียร์ To be number one นะครับ จากลาด้วยสัญลักษณ์พิเศษของเรา To be number one ครับ ขอบคุณทั้ง3ท่านครับนี่คือน้องหมวยน้องออยแล้วก็น้องเพชรนะครับหนึ่งในสมาชิกชมรม To be number one ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ